โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต ได้เปิดการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการในปีการศึกษา 2551 เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2551 โดยได้มีการโอนย้ายนักเรียนและบุคลากรระดับอนุบาลของโรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียว จำนวน 8 ห้องเรียน นักเรียน 324 คน ครูและบุคลากรจำนวน 12 คน มาสังกัดโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต โดยมีนายวินัยสุริยะปราการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต เป็นโรงเรียนของท้องถิ่น สังกัดเทศบาลนครภูเก็ต กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ภายใต้การบริหารของนางสาวสมใจสุวรรณสุภพนา นายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายกวีตันสุขตานนท์ รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นายถาวรจิรพัฒนโสภณ รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต นางสมจิตสุดทางกูล รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต และนางอำไพจันเงิน ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา ปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต จัดการเรียนการสอนเฉพาะระดับก่อนประถมศึกษา รับนักเรียนอายุ 4-6 ปี เข้าเรียนชั้นอนุบาล 2 และ 3
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต จัดการเรียนการสอนใน 2 หลักสูตร ประกอบด้วย หลักสูตรทั่วไป หลักสูตร Intensive English Program พร้อมกับจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่สอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจของผู้เรียน ประกอบด้วย หลักสูตรภาษาอังกฤษ หลักสูตรดนตรี หลักสูตรคอมพิวเตอร์ หลักสูตรว่ายน้ำ หลักสูตรโขน หลักสูตรนาฏศิลป์ และหลักสูตรอื่น ๆ เพื่อมุ่งหวังที่จะส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียนให้มีความพร้อมเต็มตามศักยภาพ
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต บริหารจัดการโดยนางภัทธิราสุวรรณรัฐภูมิ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวปามวันอินจันทร์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา พัฒนาการศึกษานำไปสู่เป้าหมายตามปรัชญาสถานศึกษา พัฒนาความพร้อม เสริมสร้างคุณธรรมและวิสัยทัศน์สถานศึกษา ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สื่อสารสองภาษา มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และก้าวทันเทคโนโลยี น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ
พันธกิจ 1. จัดประสบการณ์ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตเหมาะสมกับวัย 2. สรรหาและพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษาให้เพียงพอตรงตามมาตรฐานตำแหน่งวิชาชีพ 3. ประสาน สร้าง และยกระดับการมีส่วนร่วมทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน มั่นคง 4. จัดหาและพัฒนาปัจจัย เทคโนโลยี ทรัพยากรทางการศึกษา ให้เพียงพอมีคุณภาพได้มาตรฐาน 5. บริหารจัดการศึกษาได้มาตรฐานสอดคล้องกับนโยบายของรัฐ 6. น้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน
คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน 1. มีสุขภาวะสมวัย รักการออกกำลังกาย 2. มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น 3. ร่าเริงแจ่มใส มั่นใจในตนเอง กล้าพูด กล้าคิด และกล้าซักถาม 4. มีจิตสาธารณะ และรักท้องถิ่น 5. มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 6. มีทักษะในการสื่อสารภาษาที่สอง 7. มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีตามศักยภาพ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต จัดการเรียนการสอน ด้วยตระหนักว่าการศึกษาปฐมวัยเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการจัดการศึกษา การให้การศึกษาแก่เด็กต้องเริ่มตั้งแต่เกิด ต้องสอนให้รู้จักใช้อวัยวะและประสาทส่วนต่างๆ ต้องคอยควบคุมฝึกหัด จนสามารถใช้อวัยวะและประสาทส่วนนั้นๆ ทำกิจวัตรทั้งปวงของตนเองได้ การให้การศึกษาขั้นนี้ได้แก่การฝึกกายให้มีความคล่องแคล่วชำนิชำนาญ และสามารถใช้ในการปฏิบัติประกอบการสอนวิชาความรู้ต่างๆ อันเป็นพื้นฐานสำหรับการใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตัว จึงได้จัดประสบการณ์ให้มีความเหมาะสมกับวัยและบริบทของท้องถิ่น เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานที่พึงประสงค์ของหลักสูตร มุ่งส่งเสริมและพัฒนาเด็กประถมวัยทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยคำนึงถึงความสามารถ ความแตกต่างระหว่างบุคคล และความเหมาะสมกับวัย ทั้งนี้ครูผู้สอน ครูพี่เลี้ยง และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต ได้คัดเลือกจากผู้มีประสบการณ์และจบการศึกษาด้านประถมวัยโดยตรง เพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านการเล่น จัดการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมอง หรือ Brain Based Learning และใช้กระบวนการเรียนรู้การสอนแบบโครงการ Project Approach ที่เน้นการจัดการเรียนรู้ด้วยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ตามความถนัด ความสนใจของผู้เรียน ตลอดจนการจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ และโครงการตามแนวพระราชดำริขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต ยังได้จัดสภาพแวดล้อมภายในห้องเรียนและภายนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดพลังอ่านพลังคิด ห้องนันทนาการศูนย์การเรียนรู้ปฐมวัย ห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์ ห้องโขน ห้องเรียนประกอบอาหาร สนามเด็กเล่น ศูนย์น้ำศูนย์ทราย และอื่น ๆ ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตลอดจนดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็กเป็นอย่างดี ส่งผลให้เด็กปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครภูเก็ต มีพัฒนาการที่ดีทั้งในด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีความสามารถในการคิด การสื่อสาร การแก้ปัญหา มีจินตนาการ มีความมั่นใจในตนเอง มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง